เอาละครับก็สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้กูอยู่กับผมในเกม Spider-Man ในยุค สองพัน ครับผม โอเค เราก็คราวที่แล้วเราได้ไปต่อยกับเวนอมครับผม ซึ่งเกิดอาการหัวร้อนมากเลยทีเดียว ตอนนี้เราต้องมาร่วมมือกันแล้วในการทำภารกิจบางอย่างในที่ Symbiote Infect Google ไปครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ
Here it is, the records room.
โอเค ดูสิเกิดอะไรขึ้น
Surf the web, surf the web.
Shut up, Brock. We don't have time.
เฮ้ยเดี๋ยวดิเงียบ
Parker!
ไว้
Wait, could it be?
เฮ้ยเดี๋ยวได้ยินอะไรไหม
Could what?
Yes.
มาอยู่ แถวนี้แหละ
We sense our other.
อะไรวะ
Who? Sense who?
It's our other, the symbiote known as Carnage.
มามันมาอาจจะเป็น symbiote อัน อื่น
We must stop him.
ที่เราไม่รู้จักกันเลยก็ได้
Now?
Yes, now. We have no choice.
เรามีทางเลือกเราออกไปก่อน
Wait, make more noise. I'm only breaking and entering here.
โอ้ เยี่ยมมึงทำเสียงดังมากเอ้ย Spider Sense ทำงาน
Spider sense tingling. Now what?
โอ้
Spidey, whoever's behind all this.
โอ้เราเจออะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ยสีม่วงๆมาเต็มหมด มันคืออะไร
These symbiotes must be looking for human hosts.
มันโอ้โห
Plunging into battle with symbiotes other than Carnage and Venom?
มันทำอะไรโอ้ symbiote
And hostages? Old Webhead's got his work cut out for him today.
แป๊บนึงนะ แหละโอเค เรียบร้อยเรียบร้อย เหลืออะไร เราต้องดูก่อน ตรวจสอบแถวๆรอบๆนี้ อย่างที่รู้คือมันเป็น symbiote ของแบบไอประเภทสิ่งมีชีวิตแบบเดียวประเภทเวนอมผมซึ่ง แต่อันนี้มันคนละตัวกัน ดูจากสีก็น่าจะรู้แล้ว มันเป็นสีม่วงในขณะที่เวนอมจะเป็นสีดำ แต่ในเกมนี้มองมาเป็นสีฟ้าไปหน่อย เออแล้วเราต้องขึ้นทางไหน เมื่อกี้เห็นที่ขึ้นอยู่ ตรงนั้นหรือเปล่า เราอยู่ทางไหน ต้องสู้มันก่อน โอเค โอ้ยโอ้ยมีอะไรหรือเปล่า โอเค ดูทางสิ ทางนี้เหรอ ไม่ เอ๊ะแล้วมันไปทางไหนวะ ทางนี้ก็ไม่ใช่ มิวซี่หาคิด หาทางคิด หาทางคิด สไปดี้คิด คิดสิคิด เราต้องคิดให้ออก ทางนี้ไม่ใช่
Oh, thank you.
อ๋อ ทางนี้เหรอ
I am your biggest fan.
แล้วมันอยู่ที่ไหน มาอยู่ที่ไหนกันล่ะ ดูสิพวก รู้มันอยู่ข้างบนแต่เราจะขึ้นยังไงอ่ะ อ๋อทางนี้เหรอ โอ้มีทางอ้อมก็ไม่บอกไอ้บ้าเอ้ยอุ้ย รุนแรงจังอุ้ยอุ้ยหูตบแรงตบแรง มันตบแรงอุ้ยอุ้ยตายแล้วอุ้ยโอ้โหแป๊บเดียวเลือดก็จะหมด เราประมาทไม่ได้ แล้ว
I've never seen the place this empty.
จะเล่นแบบสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้แล้วเก็บ เลือดก่อน
I can get out of here now.
ไปไปเดี๋ยวฉันจัดการให้ อุ้ยอุ้ย นั่นแหละหลบโอ้โหตีแล้วหลบโดนต่อยนั่นแหละหลบโดนหลบโดนหลบแล้วก็ตีมันต่อไปอืมโดนหลบ นั่นแหละอืมเรียบร้อยเรียบร้อยครับเรียบร้อย โอ้ยมันโหดจริงเราต้องเล่นแบบระมัดระวังแล้ว เราจะตีแบบสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้แล้ว มันอยู่ที่ไหน มันต้องอยู่แถวๆเนี้ยอ๋อใช่ข้างบน เฮ้ยระวังกันด้วย เฮ้ยคอมิก
Golden.
ลงมาก่อน อืมอันนี้เราต้องเปิดที่ไหนหรือเปล่า ทางนี้ก็ไม่ใช่งั้นเราต้องไปทางอื่นใช่ไหม มีสิมันต้องมีที่ไป ตรงนี้ไม่ใช่ อ๋อ ไม่เห็นเลยนะเนี่ย โอเคเราต้องขึ้นแล้วระวังให้ดีระวังให้ดี
Oh, yeah. I bet there are no symbiotes in here either.
If you turn on the air conditioning, the fan will break me free.
นั่นแหละนั่น แหละนั่นแหละนั่นแหละ เฮ้ย อุ้ยอุ้ย ระวัง นั่นแหละ โอ้โหเลือดจะตายอยู่แล้วเนี่ยเก็บก่อนเก็บก่อนอ่านั่นแหละพวก
Please help me.
แป๊บนึงนะพวก กำลังหาทางช่วยอยู่
Please help me.
มันต้องมีทางเปิด เราดูซิแถวแถวนี้เฮ้
These symbiotes are everywhere.
ยนี่ไงซิมไบโอตมันอยู่แถวเนี้ย ระวังด้วยระวังด้วย หันมาก่อนนี่ไงนี่ไงเจอแล้ว นั่นแหละนั่นแหละ
My impact webbing needs a little more oomph.
นั่นแหละ อุ้ยอุ้ย ระวังโดนต่อยระวังโดนต่อย
They seem to be coming from the basement.
โอ้ระวังให้ดี เนี่ยแล้วเปิดประตูไม่ได้เลยเหรอ
Can't leave now. People's lives are at stake.
เอออันเนี้ยก็เรารู้อยู่เนี่ยแต่เราหาทางเข้าไม่ได้เลยอย่าบอกว่ามันต้องจัดการพรุ่งนี้ก่อนโอเคเอางั้นก่อนก็ได้ นั่นแหละ ลงมาสิ นั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละสู้เออนั่นแหละเสร็จไปหนึ่งแล้ว เอาละตัวที่สองแกไม่แกไม่รอดแน่ นั่นแหละ ขึ้นไปไหน โอ้ฉันเห็นแล้วแกลงมา นั่นแหละพวก นั่นแหละ นั่นแหละโอ้ยโอ้ยนั่นแหละนั่นแหละอืมเรียบร้อยฮะ นั่นหมดแล้วใช่ปะ ในนี้ไม่มี แสดงว่าเราต้องไปที่อื่น นี่ไงเปล่า เอาเร็วดิ
Thank you for saving me.
เยี่ยมเรียบร้อยโอเคไปได้แล้ว สู้เขาพวกสไปเดอร์ ไปนั่นแหละ ฮึบลงไปข้างล่าง
How many of them are there?
โอ้โหมาอีกแล้ววะเนี่ยเออ นั่นแหละระวังโดนเรา เออนั่นแหละ
These guys sure know how to mess up the place.
โอเคระวัง เอ่อ โอ้โห โอเคมันหยุดแล้ว
The elevator stopped.
โอเคดูซิเราต้องไปไหนต่อ มันมีทางที่เราไปไหน ใจเย็นนะ พวก
I need to get the elevator moving again.
งั้นเราต้อง ดูรอบๆโอ้โหทางนี้โอ้ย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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น นั่นแหละนั่นแหละโอ เคเทปทีบ
Oh, he slimed me.
โอเคเปิดเปิดเปิดสิเปิด
I better try the other door.
อ๋อมันติดใย งั้นก็ต้องเฮ้ยเกือบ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 ระวังให้ดีระวังให้ดีนั่นไงมันยิงเรายิงเราเนี่ย อุ้ยอุ้ยเล่น เล่นอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยจะตายอยู่แล้ว อุ้ยอุ้ย ตายแล้วทีเดียวก็จบแล้วมั้ง
Ah, the elevator started again.
เฮ้ยโดดลงล่าง ระวังนั่นแหละพวกโอ้ย
Okay, how about we stop dropping out of the ceiling?
นั่นแหละถีบมันลงไป ทีเดียวก็จะตบแล้วมั้งชิบหาย โอ้ยชิบหาย
Oh, I missed my floor.
เร็วเร็วเออนั่นแหละเก็บของเก็บของเก็บของ นั่นแหละพวก แล้วรีบไปวิ่งวิ่งวิ่งเอาแล้วติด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 ชิบหายติดเฉย จะผ่านได้ไหมเนี่ย เออกว่าจะแก้บั๊กได้ โอเคเราบอกที่แค่ครับผมวิธีแก้บั๊กคือให้เรา ให้วิ่งแบบไปตรงข้างๆเลยอะแบบข้างกำแพง
Ah, the printing press.
ไว้อะไม่งั้นติดบั๊กแน่นอน
A symbiote generator.
โอ้โห มึงสร้าง
So this is how the symbiotes are being created.
symbiote ได้ด้วยโอ้ชิบหายงี้ต้องจัดการทิ้ง ไม่งั้นมันสร้างได้แน่ ไม่ต้องให้มันกำเนิด
There's one down.
generator โอเคให้เราทำลาย generator เครื่องยนต์สร้าง symbiote ให้ครบสามโอเคตามหามันแล้วจัดการมันซะ เดี๋ยวเข้า มันต้องอยู่แถวๆนี้แหละ ฉันรู้นะ โอเควิ่งไปดูนั่นไงอันหนึ่ง นั่นแหละดีมาก อย่ามายุ่ง นั่นแหละโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยมันมันกัดมันกัดไว้ โอ๊ย
My web attacks just aren't cutting it.
มันไม่เจ็บเลยเหรอโอเคงั้นเราไปที่อื่นเอ่อทางนี้ไม่ work ต้องไปทางอื่นแล้วรีบๆด่วน จะจะตายเอาตายเอาแล้วเนี่ย เฮ้ยเนี่ยนี่ไงเห็นแล้วเห็นแล้ว นั่นแหละดีมากดีมาก
Just one more.
นั่นแหละอันเดียวเอง จะจบแล้วจะจบแล้ว อุ้ยหืมโดนเฉยอีบ้าเอ้ยตายแก โอเคเราเดี๋ยวเขาระวังอุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบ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 
Just one more.
อุ้ยนั่นแหละเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคอันนี้ต้องระวังก่อนครับเราต้องดูข้างล่างด้วย ไว้ใจไม่ได้ตรงนี้มันไว้ใจไม่ได้ เนี่ยนั่นแหละเดี๋ยวเดี๋ยว นั่นแหละพวก
I think that's the last one, but I bet there are more downstairs.
เดี๋ยวเขาวิ่งวิ่งวิ่งไปที่นั่นเลย เราไม่สนใจแล้วไอ้พวกศัตรูเนี่ย
I gotta find out what's going on downstairs.
โอเคมันอยู่ข้างล่างลงไป เอาละเรามาต่อเนื่องกัน
The basement of the Daily Bugle.
ทางไหน
Whoever's controlling the generators has got to be down here.
ซ้ายก่อนแล้วกัน เอ้ยเดี๋ยวพึ่ง ยังไม่พร้อมเลย ยังไม่คิดจะหาเรื่อง ทางนี้ไม่น่าใช่ ไปนี้ก็โอเคไม่ใช่ อุ้ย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  ระวังอือหือ ระวังอือหือ นั่นแหละโอเค one more generator อันเดียวเองอันเดียวกระโดดข้ามเอาอือ โอเควิ่งมั่วแล้วล่ะตอนนี้อย่าไปสนใจพวกมันทางนี้ไม่ใช่ ทางไหนนะ โหใจคาบเนี่ยเหรอ เฮ้ยเมื่อกี้เห็นอะไรเปล่า What the fuck? เมื่อกี้เห็นตัวเราอ่ะเมื่อกี้เห็นอะไรไหมเห็นตัวเราวิ่งอ่ะ เฮ้ย อ่ะไปก่อนไปก่อนช่างมันช่างมัน สงสัยตาฝาดหรืออะไร ไม่รู้แต่รีบไปก่อนอุ้ยอุ้ย ตรงนี้ไม่มีโอเคเอ้ยช่างมันดูกัน อย่าเพิ่งยุ่ง จะดูรอบๆ ดูซิข้างล่างมีอะไร โอเคเราว่าตรงนี้โอเค
Whoa,
ขึ้นขึ้น
where'd he come from? I'm already at full health.
อุ้ยอุ้ยสู้มันสู้มันอย่าไปกลัวมันรอบนี้เราไม่ต้องกลัวเว้ยนั่นแหละต่อยมัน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 จับได้ปุ๊บมึงไม่รอดแล้วไงต่อเปิดแล้วมันช่วยอะไรได้หรือเปล่าโอ๊ยวิ่งไปดีกว่าเราไม่ยุ่งแล้วนี่ไงนี่ไงเฮ้ยทำร้ายอีกทีนึงอีกทิศเดียวนั่นแหละไปทางนู้นนั่นแหละพวกเฮ้ยสไปเดอร์ แมนสองตัว
Hey, hey! The imposter! The imposter!
เป็นไปไม่ได้เฮ้ยแม่ต้องทดสอบให้เนียน
Why do they always run?
เฮ้ยมันหนีไปแล้วอย่า
That's the guy who framed me! And the one who stole the technology!
เฮ้ย มันต้องใช้เทคโนโลยีแน่อ้าว save โอเคเราจะไปเจอใครสไปดี้ปะทะมิสเตอริโออ้าวเรามาถึงแล้วครับผม
I gotta say, you look just like me.
เอ็งดูเหมือนฉัน มาก
Except you're more angry back alley than friendly neighborhood.
อ้าวน่ะเหมือนกันเป๊ะ
Oh, for decades I've wanted to shut that mouth of yours. Finally, that time is upon me.
อ้าวเปิดเผยตัวซะมิสเตอริโอ
Crush you once and for all!
มึงขำไปเถอะ
Little spider,
เดี๋ยวกูจะจัดการมึงเลย
you will die!
มึงจำเกมนี้ใช่ ไหมไอ้ Spider-Man Shattered Dimension เนี่ยเดี๋ยวกูจะจัดการมึงตอนนั้นเลย
Is it too late for us to be friends?
No! No, stop! I'll give you the tablet! I'll give you anything you want!
มาจบเรื่องได้แล้วเอื้อกระแทก
Don't! Don't!
เอื้อไม่ต้องมาขอร้องให้หยุดแกมันเป็นตัวร้ายเราจะหยุดความชั่วร้ายของแกเดี๋ยวคอยดู
Welcome to your nightmare, Spider-Man!
เฮ้ยระวังโอ้ย
Hey,
โอ้ยโดนจับโดน
what's with the
จับ
King Kong trip? Those glowing conduits look like the source of his power.
อุ๊ปส์
I bet if I can hit them all with my impact webs, I can take him out.
ระวังอือหือ
Ha ha! Careful now!
เฮ้ยหลบ
You'll have to be better than that, Mysterio.
ไม่โดนหรอกนะอ๋ออย่างนี้นี่เองเจอแล้ว
Ha ha! Careful now!
เฮ้ยหลบได้นะ
Ooh, look at the big master of illusion.
เป็นไงล่ะบอกแล้วข้าจะจัดการเจ้าเหมือนในภาค Shattered Dimension เลยจำได้ไหมโอ้ยขำไปใครจะตายก่อนนั้น อืม
You shall not escape me!
You know, Mysterio, the bigger they are, the harder they fall.
แกจะ ตายแล้วเนี่ย ทีเดียวแกรู้เรื่องแน่ แกหันมา ไอ้
You shall not escape me!
หันมาแน่
Dude, capes are out this year.
ตายแน่แก จะตาย
You think you've beaten me?
โอ้โหปล่อยเลเซอร์ได้ด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นโอ้ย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 
Think again, Spider-Man!
Dude, capes are out this year.
อุ้ยหืมปล่อยสายฟ้าได้ด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เราหาวิธีจัดการก่อน โอ้ย จะตายแล้ว โอ้ยใจเย็นสิพวก
You shall. You think you've beaten me?
อุ้ย นั่นแหละเร็วยิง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 อุ้ย
Think again, Spider-Man!
ระวังวิ่งหลบวิ่งหลบ
You know, Mysterio, the bigger they are, the harder they fall.
ระวังอืมเลเซอร์มา โอ้ยมันโหดมาก เมื่อกี้รู้วิธีแล้วแต่เราลำบากหน่อย โอเคเราต่อเหมือนเดิม
Ha ha! Careful now!
เฮ้อ แก พูดไปเถอะ
You'll have to be better than that, Mysterio.
ต่อเนี่ยของจริงสุดไคลแม็กมาแล้วมาแล้ว
You think you've beaten me? Think again, Spider-Man!
เอ้ยระวังระวังโดดระวังโดดเอ้ยจะตายแล้ว เฮ้ย ระวัง
You know, Mysterio, the bigger they are, the harder they fall.
ระวัง ระวัง
You're no match for me!
นี่รู้ รู้แล้วรู้แล้วทิปจับทิกได้ได้ ไอ้ยิงไม่โดนโอ้ย เกือบไปเกือบไป ระวังระวังระวัง นั่นแหละโอ้ยยิงโดนแล้วยิงโดนแล้ว ตอนอืมข้างล่างข้าง ล่าง
Dude, capes are out this year.
นั่นแหละเอ้ยรู้แล้วรู้แล้วเฮ้ยเกิดเป็นจริง กำลังใกล้ความจริงแล้วใกล้ความจริงใกล้ความจริงนั่นแหละยิงโดน
You'll have to be better than that, Mysterio.
ยิงยิงไม่โดน นั่นแหละนั่นแหละ เฮ้ยมันหูยเกือบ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  อุ้ยอุ้ยพลาดไปหน่อยไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังแค่นี้ไม่เป็นไร เฮ้ยมันจะปล่อยเลเซอร์ ตรงนี้แหละปล่อยอย่าให้มันบอด ยิงมันให้ได้ยิงมันให้โดนเออนั่นแหละดีมากดีมาก
You're working for the wrong people, Mysterio.
เฮ้ยจะปล่อยเลเซอร์จะมันจะปล่อยเลเซอร์ เฮ้ยคราวนี้อะไรวะ อ๋อปล่อยไปตามจังหวะอย่างนี้เลยเหรอ แค่ข้างเดียวก็จบแล้ว
Curse you!
มันเอาจริงแล้วเหรอ มันจะทำอะไรวะ มีตามจังหวะโอ้โหมีตามจังหวะ
You'll have to be better than that, Mysterio.
เฮ้ยยิงไม่โดนเลย ชิบหายแล้วโดนจับจนได้ ปล่อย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 
You know, Mysterio, the bigger they are, the harder they fall.
นั่นแหละพวกเก็บของไว้
Ooh, look at the big Master of Illusion.
ระวังระวังระวัง
Who mixes green and purple? I don't know. I don't get it.
นั่นแหละแป๊บเดียวแป๊บเดียวเก็บเลือดก่อนเก็บเลือดก่อนอุ้ยอุ้ยอุ้ยจะตายแล้วจะตายแล้ว พลาดทีเดียวจบแน่
Hey, you finally found a costume the size of your ego.
นั่นแหละนั่น แหละ นั่นแหละอย่าพลาดอย่าพลาดอุ้ย นั่นแหละพวกเราได้พอโอเคโอเค อย่า พลาดอืม
Dude, capes are out this year.
จับไว้เออนั่นแหละนั่นแหละอย่าพลาดอย่าพลาดอืม อุ้ยอุ้ย
Dude, capes are out this year.
สู้ไงแป๊บนึง
Hey, what's with the
ชิปโดน จับอีกแล้ว
King Kong trip?
ปล่อย โอ้
You know, Mysterio, the bigger they are, the harder they fall.
นั่นแหละอืมเกือบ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 เฮ้ยอย่าอืมเกือบ เกือบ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 
After I take you down, I'm going after your boss.
เดี๋ยวโอเคได้ยิงได้เลือดเยอะๆเอาเก็บเลือดเยอะๆก่อน
You know, Mysterio, the bigger they are, the harder they fall.
เฮ้ย นั่นแหละโอ้โหนิด เดียวนิดเดียวทีเดียวจบแน่ทีเดียวจบแน่ เฮ้ยแป๊บเดียวเอ้ยใจเย็นสิเอ้ย
Hey, you finally found a costume the size of your ego.
เฮ้ยพลาดแล้วเอ้ยนิดเดียวนิดเดียวทีเดียวที่จบทีเดียวจะตายแล้ว
After I take you down, I'm going after your boss.
เฮ้ยนั่นแหละเอ้ย เฮ้ยนิดเดียวนิดเดียวอุ้ยอย่าอย่าเดี๋ยวพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ทีเดียวจะตายแล้วมันจะ
You know, Mysterio, the bigger they are, the harder they fall.
เอ้ยเก็บ เลือดได้แล้ว ทีเดียวตายตาย โถย นั่นแหละ จบแล้วมึงย่อส่วนซะ มึง
Right now you're thinking,
มึงทำกูแสบมาก
if only you'd taken that giant act to Vegas instead.
มึง
Curse your endless babble, Spider-Man!
มึงดูถูกกูเหรอ
Speaking of babble, let's hear it. Who's behind all this?
ใครอยู่ เบื้องหลังตรงนี้
I'll never tell you! Oh, Mysterio may be defeated, but the symbiote invasion cannot be stopped.
มิส
Symbiote invasion? There are more of them?
ซิมบิโอที่ควบคุมไม่ได้เหรอ
You fool! There will be more than you can imagine. That fog which blankets the city is preparing everyone in New York for symbiosis.
มันมีมาก จากที่เองจะจินตนาการได้
You're the fool, Mysterio!
มึงโง่ไหมล่ะอืมสักทีดิสักทีดิ
Where? Where are they coming from?
มันแกอยู่ที่ไหน
Go then, on the waterfront. Warehouse sixty-five. A secret passage.
ความ ลับที่มึงไม่ยอม
If only I could watch them destroy you.
บอก
Whoever your boss is, he's off his rocker! No one can control the symbiotes.
ไม่มีใครควบคุมซิมบิโอได้
Correction!
หรอก
No one before now!
Spare me the propaganda, okay? This isn't a game, Mysterio.
มันเป็นมันไม่ใช่เกมมิสเตริโอ
The symbiotes will destroy everything in their path unless I can stop them.
จะหยุดเขาเอง พอจะรู้ได้แล้วว่ามันมีคนอยู่เบื้องหลัง แล้วก็ไอ้มิสเตริโอเนี่ยก็เล่าเรื่องว่าใครอยู่เบื้องหลังอะไรประมาณนี้ แต่ก็อาจจะบอกไม่หมด แต่ก็เลยที่รู้ว่าใช้ symbiote ควบคุม city ครับผมควบคุมเมืองนิวยอร์กเนี่ยแหละ แล้วเราต้องเป็นคนหยุดมัน แค่นี้แหละครับที่พอจะผมจะสรุปได้ โอเค เดี๋ยวเราจะมาต่อกันทีหลังครับผม part นี้ขอจบไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน เพราะเนื่องจากเจอบอสแล้วอ่ะก็ขอจบ part นี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเราจะมาเล่นต่อครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาตัวไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ